สวัสดีค่ะ พบกับตัวต่อนะคะ ตัวต่อเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทขุนเดชยนตการนะคะ ตอนนี้ประจำอยู่ที่สาขาลำมะโกกนะคะ คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตพูดถึงคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่เคยเผยแพร่ไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2562 ที่ผ่านมานะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับลูกค้าท่านหนึ่งที่ออกรถไปแล้ว 9 ปีไม่มีซ่อมนะคะ และวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านนั้นกลับมาซื้อเพิ่มอีก 1 คันนะคะ และมาในช่วงโปรโมชั่นขุนเดช Car for Mom สิงหาพาแม่ออกรถนั่นเองนะคะ และยังได้แคมเปญพิเศษ 0% นานสูงสุด 24 เดือนอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้าท่านนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
พี่ชื่อทิวาบุญจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่เจี๊ยบค่ะ
หลาย ๆ ท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ พี่เจี๊ยบนะคะ เคยออกคลิปกับเราไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ ปี 2562 ปีที่แล้วนั่นเองนะ ขออนุญาตเรียกพี่เจี๊ยบนะคะ ขอถามพี่เจี๊ยบนิดนึงนะคะ ว่ารถคันที่ออกไปยังใช้งานอยู่ไหมคะ
ใช้ค่ะ ยังใช้ทุกวันค่ะ ยังไปขายของได้ทุกวันค่ะ
ปัจจุบันนี้รถก็ 10 กว่าปีแล้วเนาะ ใช้งานดีเยี่ยมอยู่ไหมคะ
ค่ะ ดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
ยังไปตลาดเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ
พี่เจี๊ยบไปตลาดที่ไหนบ้างคะ
อ๋อ ถ้าเป็นวันนี้พี่ไปขายที่คลองน้ำไหลค่ะ ตลาดเย็นข้างธกส ถ้าเป็นพรุ่งนี้พี่ก็จะไปมอสมบูรณ์อยู่ในวัดมอสมบูรณ์ค่ะ ถ้าเป็นวันพุธเช้าพี่ก็จะไปขายที่ตากที่ตลาดบางเจ้า แล้วตอนเย็นก็จะกลับเข้ามาขายในตลาดคอนถมค่ะ
วิ่งเยอะขนาดนี้นะคะ พี่เจี๊ยบรถเคยมีปัญหามีงองแงบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะ เพราะว่าใช้ทุกวันไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยเนาะไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรเลยเนาะ
ไม่อะค่ะ
แล้วคันใหม่ที่พี่เจี๊ยบมาออกเพิ่มนะคะ อะไรทำให้พี่เจี๊ยบตัดสินใจมาที่ขุนเดชยนตการคะ
อ๋อ สภาพรถที่นี่ดีมากเลยนะคะ ใช้ก็ไม่มีปัญหาจุกจิก แล้วก็การบริการเขาดีมากเลยค่ะ
คันนี้ออกมาให้ลูกต่อยอดธุรกิจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ช่างเป็นคุณแม่ที่น่ารักจังเลยนะคะ มาออกรถให้ลูกเพื่อต่อยอดธุรกิจนะคะ พี่เจี๊ยบคะพอพี่เจี๊ยบรู้ว่าตัวเองได้แคมเปญ 0% นานสูงสุด 24 เดือนพี่เจี๊ยบรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ ที่เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยตรงนั้น ในการที่มาดูรถแล้วก็รถที่สภาพดีๆอะค่ะ
อยากถามพี่เจี๊ยบนิดนึงนะคะว่าคันนี้ใช้งบดาวน์เท่าไหร่คะ
อ๋อ คันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยอะค่ะ
ว้าวมากๆเลยนะคะพี่เจี๊ยบได้แคมเปญ 0% นานสูงสุด 24 เดือน และนอกจากนี้นะคะยังได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบและฟรีค่าจัดสัญญาอีกด้วยนะคะ แล้วรถคันใหม่พี่เจี๊ยบยี่ห้ออะไรคะ
อ๋อโตโยต้ารีโวค่ะ ปี 2018 ค่ะ
ได้รถใหม่ไม่น้อยนะคะ ที่สำคัญราคาค่างวดเบาๆนะคะ อยากให้พี่เจี๊ยบนะคะ ฝากถึงท่านที่กำลังมองหารถยนต์มือ2เกรด A ไว้ใช้งานนิดนึงนะคะ
อยากบอกทุกคนเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากได้รถมือสองสภาพดีๆ มามองที่ขุนเดชก่อนเลยค่ะ บริการดีรถสภาพดีแล้วก็พนักงานเขาโอเค แล้วก็ค่างวดรถไม่สูงค่ะ พี่ได้ข่าวมาว่าที่ขุนเดชมีเปิดศูนย์บริการด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะได้เอารถเข้าไปใช้บริการมั่งค่ะ
ได้เลยค่ะพี่เจี๊ยบขุนเดชยนตการสาขานครชุมนะคะ เรามีศูนย์บริการแบบครบวงจรเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากไปแวะใช้บริการไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ทางขุนเดชยนตการขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาเป็นครอบครัวเดียวกับขุนเดชยนตการตลอดมานะคะ และวันแม่ปีนี้นะคะ ทางขุนเดชยนตการขออวยพรให้พี่เจี๊ยบนะคะ มีกิจการที่รุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะและท่านใดนะคะ
ขอบคุณ
อยากเป็นครอบครัวเดียวกับขุนเดชยนตการ ติดต่อขุนเดชยนตการได้ทั้ง 5 สาขาได้เลยนะคะ เปิดให้ทำการตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หรือจะเป็นช่องทางติดต่อออนไลน์และ call center ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้ง่ายๆ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาที่ว่าแน่ต้องแพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และนี่ก็เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ตัว J พัทนะคะ เกียร์ธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นแบบ Smart Cab ให้กำลังแรงม้า 150 แรงม้านะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ สมรรถนะดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับคันนี้ มีเซอร์ไพรส์แม่ด้วยอ่ะ วันแม่ปีนี้นะคะ ขุนเดชยนตการก็เตรียมช่อดอกไม้เอาไว้ขอบคุณคุณแม่ท่านนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย
อุ่นใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป